สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่าพอครับพี่น้องที่เราครับ วันนี้ผมมาอัปเดตแปลงข้าวโพดนะครับที่เพิ่นปลูกระบบสายน้ำหยดแถวคู่นะครับ นี่ตัวนี้อายุประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ กลับมาเท่านี้งามแห้งครับพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องจำได้ที่ผมมาถ่ายนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนมันยังหน่อยๆนะครับ จะเห็นนะครับที่เพิ่นปลูก ข้าวโพด มันจะเอา สายน้ำหยดนะครับไว้ตรงกลางนะครับ เป็นลักษณะแถวคู่ไปนะครับ ปลูกแบบนี้นะครับ ตอนนี้เพิ่นให้น้ำให้ปุ๋ยมันครับพี่น้องนะครับ แค่ประมาณสามสัปดาห์สัดขึ้นมาแบบแหลปื้อๆเลยครับพี่น้องเบิ่งเอา ความงามของมันนะครับ พันธุ์ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพันธุ์แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้านะครับ พันธุ์ยอดฮิตครับตอนนี้เมล็ดพันธุ์ขาดตลาดเลยนะครับ นี่นะครับเบิ่งความเขียวความแหลของใบมันครับพี่น้อง นะครับแหลปื้อๆนะครับอยู่นี่ เพิ่นใส่ระบบสายน้ำหยดนะครับเพิ่นว่ามันบ่ค่อย เปลืองน้ำนะครับตะกี้เพิ่นใส่แบบ สปริงเกอร์นะครับเพิ่นว่ามันค่อนข้างเปลืองน้ำนะครับ ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ อ่ามันก็หยดออกมาตาม สายมันก็จะลงให้ตั้งแต่ไอ้ ไอ้ข้าวโพดนะครับเท่านั้นนะครับที่ละ ระยะห่างนะครับที่ละครับพี่น้องเพราะมันใหญ่ขึ้นมาเลยครับ จอดกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวจนบ่เห็นเลยครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แบบหนาแห้งครับ เขามาทางกลางกลางแปลงนี่แห้งงามแห้งครับพี่น้อง ถือว่าเป็นเป็นพันธุ์ยอดฮิตอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่พี่น้อง ส่วนมากเพิ่นนิยมใส่เพิ่นว่ามันเหมาะกับสภาพดินนะครับ แถวโซนภาคอีสานเฮานะครับดินทรายนะครับดินล้วนปนทรายแน่นะครับ มีภาพพี่น้องเมืองข้างล่างนี่ครับ ก็มีหญ้าเลยครับพี่น้องก็มีหญ้าอย่างอยู่ครับ แต่ว่ามันเกิด ใบมันหลายมันมันจะคุ้มไว้นะครับมันแสงมันก็จะบ่ถึงนะครับข้างล่างมัน นะครับ งามอีหลีครับข้าวโพดนะครับบ่ซ้ำพอเดือน นะครับแบบจ้าน้ำยศเพิ่นจะ เล็งปุ๋ยมันครับผมว่าในก้อนจะให้ ให้น้ำมันนี่ครับเพิ่นก็ เอาปุ๋ยไปหยอดนะครับ ใส่กับ ต้นข้าวโพดเลยนะครับหยอดไป อยู่นี่เนี่ยที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเดินระบบสายน้ำหยดเบิดนะครับเครื่องแปลงเลย นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบื้องด้านล่างนะครับว่าเป็นยังไง มันก็มีหญ้าขึ้นนี่ครับพี่น้องนะครับมีหญ้าขึ้น นะครับนี่เบื้องซ้ายมัน นะที่เพิ่นให้น้ำไปนะครับ อยู่นี่เพิ่นจะให้เทื่อละประมาณสิบห้าแถวนะครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ไดนะครับ ประมาณแค่ ซัมเมอร์เพิ่นนะครับแรงเครื่องนะครับเพิ่นให้เทื่อสิบห้าแถว หญ้าก็มีหลายอยู่ครับเบื้องเบื้องระยะระยะต้นข้าวโพดที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่คือด้านล่างมันนะครับ นะครับ คุ้มเบิดนะครับ หญ้าก็มีอยู่ครับแต่ว่า ใบมันเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วแสงเริ่มส่องเข้ามาบ่ได้นะครับมันก็สิค่อย อาจจะขึ้นบ่ได้นะครับแต่ว่าข้าวโพดเพิ่นนี่งามแฮง เบิ่งลำต้นเบิ่งหยังมันครับพี่น้อง เป็นพันธุ์แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นคนปลูกไว้ นะครับ เพิ่นเคยเฮ็ดหลายๆระบบมานะครับเพิ่นว่าเป็น ระบบน้ำหยดนี้ มันโอเคที่สุดนะครับบ่เปลืองน้ำนะครับ น้ำมันก็บ่ได้ อันนี้มันจะหยดมาให้เฉพาะตาม ตามเงาข้าวโพดนะครับ ตามสายน้ำหยดมัน เป็นการประหยัดน้ำเพิ่นว่านะครับ เบิ่งนี่ครับใบมันแลอีหลีครับพี่น้องนะครับ ดินนี่ซุ่มๆนี่ครับส่วนนี้ครับนี่เป็นไหน้ำนะครับ เป็นตาสอนให้ครับพี่น้อง โอ้ช่วงนี้เพิ่นจะให้น้ำมากครับมันจะเป็นแบบ ลมๆเลยนะครับพี่น้องน้ำส่วนนี้มาก โอ้หมองน้ำมันหลายมันก็จะเฮ็ดให้ข้าวโพดออกจากลมๆเลยนะครับพี่น้อง ขึ้นมาโซนนี้แบบ แบบ ลมไงครับมองนี้ครับ นี่คือกลางแปลงเลยครับพี่น้องนี่ เป็นกลางแปลงที่เพิ่น เดินระบบน้ำไว้นะครับพี่น้อง นี่ถ้าน้ำถ้าน้ำมันหลายครับพี่น้องมันจะเฮ็ดให้ ข้าวโพดมันเริ่มหล่มแน่มองนี้คือจังว่า อาจจะน้ำมันช่วงเพิ่นเปิดนะครับอาจจะ ให้หลายเกินไปหรือจังไดหรือท่อมันแตกนะครับบ่แน่ใจ แต่ว่าหม้องนี้มันเปียกแห้งมันซุ่มแห้งนะครับพี่น้อง มือแห้งแห้ง โพดมันก็จะออกล่มได้จักหน่อยนะครับ อืม อืม หน้าส้นนี่ก็ เริ่มแห้งขึ้นมาครับ เป็นแปลงขนาดนี้ครับพี่น้อง อืมพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจนสิบ่เห็นนั่น ท่อมันนะครับท่อเมนมันนะครับมันคุมไว้ นะครับ มีร่องรอย โอ้อาจจะเป็นนี่ครับท่อท่อมันแตกนะครับ เพราะว่าน้ำมันหมองนี้มัน มันรุดนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ ต้นข้าวโพดเห็นบ่ครับตรงไหนที่มันโดนน้ำไม่หลาย มันจะล่มแน่นะครับพี่น้องบ่มักน้ำหลาย เป็นต้นซ่อนนี่ครับพี่น้อง เป็นตัวอย่างนะครับแปลงหนึ่งนะครับถ่ายพี่น้องเบิ่ง ข้าวโพดระบบสายน้ำหยดนะครับแถวคู่ นะครับตอนนี้แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับ งามแห้งนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวตอนมันเป็นฟักเป็นยังที่มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ โอเคครับวันนี้พอกับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ